ศศินันอะไรนะคะ
ศศินันท์บุญงามโรจน์วิธี
ศศินันบุญงามโรจน์วิธีค่ะ
อุปสรรคคืออะไรนะ การงาน
การงานการเงิน
เงินงาน
ค่ะ
สุขภาพมีเปล่า
มีปวดเข่านิดหน่อยก็คือแบบขัดขัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปวด ปวดหัวเข่า
ปวดหัวเข่า
ค่ะ
ขัดขัดค่ะ
มีลูกในไส้สองค่ะ
อ่ะ เออลูกสองอ่ะโอเค
อ่าแล้วก็เอ่อ
แนะน
เหมือนจะมีกุมารไหมค่ะกุมารแต่ว่าไม่ใช่แบบเขาไม่ได้มีรูปปั้นอะไรนะคือเขาสัมผัสได้ว่ามีกุมารนะก็คือมาอยู่ด้วย
ำอ่าคาดว่ามีกุมารหนึ่ง
ใช่ค่ะ
เออ
อ่ารับขันรับขันปฏิบัติรับขันปฏิบัติเป็นขันหนึ่งขัน
มีขันอีกเหรอ ขันกี่ขัน
หนึ่งขัน
เป็น
หนึ่งขัน
ค่ะเป็นขันครูอะค่ะ
ของพ่อปู่ศรีสุโธขันขันห้า
อ่า
รับเป็นขันปฏิบัติรับมาปฏิบัติธรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขันปฏิบัติธรรม
อ่า
ค่ะ
ท่านเทวดาลูกสองคาดว่ากุมารหนึ่งขันปู่ศรีสุโธหนึ่ง ตอนนี้ไม่ไม่ค่อยจะโอเคกับชีวิตเท่าไหร่ใช่ไหมการเงิน
คือแบบจะได้เงินอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเหมือนทำธุรกิจแล้วก็
เหมือนเขาจะได้เงินอยู่แล้วแต่ว่าเหมือนมีอะไรมาขัด
เลื่อนไปอะไรอย่าง
อืม
อ่า
ติดติดขัดขัดอยู่อย่างนี้
เงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ
อะไรใครเป็นเหตุ
ถ้าเด็กก็เด็กนั่นแหละท่านเอ๋ย ติดขัดเลยเรื่องเด็กนั่นแหละหนอ เด็กขัดขวางทุกอย่างนั่นแหละพอ แก้วแหวนเงินทองหนาหรืองานความรักเอ๋ย เป็นเด็กอยู่แล้วแหละท่าน เป็นเด็กขัดขวางกันนั่นแหละหนอ
อ้าวเด็กคนเดียวเลยหรือมี
แต่ว่าที่เด็กหรือผู้ชายไม่ทราบค่ะ
มีขันมีมีกุมารไหม
เดี๋ยวท่านถามก่อนนะ ขันที่รับมาขันอะไร ในข้าไซจะทีละเรื่อง ให้ถามก่อนนั่นแหละท่านเอ๋ย
ขันปู่ศรีสุโธใช่ไหม
เป็น ใช่ค่ะรับเป็นขันครูค่ะรับมาเพื่อปฏิบัติ
เป็นขันรับมา รับมาเพื่อปฏิบัติค่ะปฏิบัติถือศีลภาวนา
รับมานานหรือยังเอ่ย
นานแล้วค่ะ
รับเลยปฏิบัติหรือเปล่าเล่า
ปฏิบัติค่ะ
ปฏิบัติอยู่
ปฏิบัติเช่นไรกะไรหนอ
ก็สวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิ
ทุกวันนี้ยังทำหรือเปล่าเอ่ย
ทำอยู่ค่ะทำทุกวันยกเว้นที่เราติดธุระ
ถือศีลปฏิบัติทุกวันค่ะ
เห็นความเย็นเลยนั่นแหละนะ เห็นน้ำใสในขันนั่นแหละครา โอ้ละนะคงเป็นขันดี หากทำดีขันนั้นก็ดีท่าน เห็นน้ำใสในน้ำนั่นแหละเอ่ย
แสดงว่าปู่ศรีสุโธอยู่
อยู่
อ่าเพราะปฏิบัติดี แล้วทำไมเงินไม่เข้าปู่
ผีเด็กไงเล่าท่านเอ๋ยปู่เลยขันปฏิบัตินั่นหนา
อ่า
ไม่ได้หาเงินให้ใครค่ะ มนุษย์หนาเข้าใจหน่อยส
อ่ายังไงก็
ิ ถึงเป็นน้ำใสในขันไงล่ะท่าน ชุ่มเย็นชื่นใจกันนั่นแหละนะ เขาก็สัมผัสได้ในทุกครา ไม่ใช่ว่าสัมผัสไม่ได้นี่
อ่าสัมผัสได้ก็ไม่มีปัญหาแต่ว่าจะเจรจายังไงให้เด็กยุติการปิดโอกาสเรื่องเงินทอง
ยอมชดใช้
ก็เอาบุญให้เขานั่นแหละท่าน ไหนถามกันด้วยนั่นหนา เขารู้ว่ามีกุมารมา กุมารอะไรคาหงอยถามหน่อยส
ไม่แน่ใจอะค่ะว่ามาด้วยหรือเปล่า
ิ
คือมีคนทักมา
อะค่ะ
ว่าเป็นลูกในอดีตชาติหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่คือเขาสัมผัสได้ว่ามีมีกุมารอะอยู่ด้วยแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าตามมาด้วยไหมอะค่ะ
ถามหน่อยนะท่านเอ๋ย ลูกตัวเลยสองใช่ไหมเล่า ข้าเห็นแต่เด็กนั่นแหละนะ อาจจะเป็นลูกตัวเจ้านี่แหละเอ๋ย
อ๋อ
ลูกตัวเองนั่นแหละสองกุมารไม่มี
อ๋อค่ะลูกตัวเองสองค่ะ ค่ะ
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายไม่ทราบนะเจ้าค่ะ
หญิงกับชายนั่นแหละคู่กันเอ๋ย
อืมมีทั้งชายทั้งหญิง
จะเฉลยหรือเปล่าหรือไรหนอ
ค่ะ
ค่ะ
พร้อมจ่ายหรือเปล่า
สามสิบวันทำได้หรือเปล่าพอ
พร้อมค่ะ
พร้อมจ่ายสามสิบ
นี่แหละหนอ
เพราะ
วัน
เด็กสองคนนั่นแหละเอ๋ย
เพราะนั้นปัญหาก็มีแค่ลูกสองคนเองชายหญิงที่ทำให้ไม่มีเงินเข่าไม่ดี
เด็ก ค่ะ
ส่วนขันปู่ไม่เกี่ยวข้องกุมารไม่มีตามนี้เลยเออ
มาได้ยังคะ
เธอ เธอเป็นทายาทในสายเลือด
ค่ะ
อ่า เชิญแสดงตัว
แสดงตัวค่ะ
ว่าไป
ค่ะ
ชื่อ
ชื่อสุธิดาค่ะ
โอ้เคาะจังเลยสุ
สุทธิดา
ค่ะ
ทธิดาค่ะ
อีกคนหนึ่ง
อีกคนนั้นน่ะเขาชื่อว่าพี่พิสูจน์ค่ะ
พิสุทธิ์ค่ะ
พิสุทธิ์อ่าชายหญิงสุธิดาพิสุทธิ์
ค่ะ
พร้อมเกิดหรือยัง
พร้อมค่ะ
แม่จ่ายเปล่า
จ่ายค่ะ
พร้อมค่ะ
แม่จ่ายพร้อมเกิดจบอ่ะ
ค่ะจบค่ะ
กิน
กินค่ะ
กินอะไร
กินได้หมดเลยหลวงตา
พูดไป
ของในเซเว่นนะ
ใช่กำลังจะพูด
อาหารในเซเว่นทุกอย่างเลยรวมขนมน้ำ
ชอบมากเลยคือไอติมช็อกโกแลตแล้วก็โยเกิร์ต
ค่ะ ค่ะ
ข้าวผัดกะเพราก็ได้นะหลวงตา
พูดไป
เกี๊ยวก็มีนะข้าวต้มกุ้งก็มีข้าวต้มปลาก็มีสเต็กก็มีบาร์บีคิวไอ้นั่นก็มีนะสปาเกตตี้พิซซ่าก็มีหลวงตา
โอเค ได้เลย
มาม่าก็มีครบทุกสูตรทั้งเกาหลีเลย ญี่ปุ่นก็มี
อืม
ซูชิก็ได้ ขนมเค้กไอ้นั้นก็มีถั่วก๊วยก็ได้ถั่วดำก็มีถั่วเขียวก็
จบ เคาะแล้วต้องสองที
หนูนึกว่าหลวงตาให้พลัง
เดี๋ยวก่อนที่ไป บอกไปกล่าวแม่
นักมวยต้องฟังเสียงระฆังดิ
เขาบอกนึกว่าให้พลังเขา
เหรอ เออหนูนึกว่าให้พลังพูดไอ้หนูก็เลยพูดใหญ่เลย
อ๋อ เคาะคือหยุดอ่าโอเค
อ๋อเขาคือให้หยุด
อ่า
หนูไม่รู้นึกว่าให้รีบพูดให้พลัง
ไม่รู้ใส่ใหญ่เลย
เหมือนเร่งว่าเวลาเร็ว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 
เหมือนเร่งเหมือนละครเอ่อเหมือนระฆังเร่งใช่ไหมอ้าวขนม
ใช่ ขนมจีนค่ะ
ว่าไป
อยู่ในเซเว่นหมดเลยค่ะ
ขนมน้ำในเซเว่นหมดเลยนะคะ
อ่า ตามนี้น้ำเหมือนกันใช่ไหม
ค่ะ
โอเค
ต่อไป
ค่ะเสื้อผ้า
เสื้อผ้าเอาค่ะจะเอาอะไรอะก็ชุดขาวสิคะ
ชุดขาว
โอ้น่ารักจังเลย
ที่แม่บอกไว้ใช่ไหม
ใช่ เราต้องเป็นเด็กดีทำบุญนะ
แล้วที่ อ่า
ที่ที่แม่ฝันว่าให้มาบวชสามสิบวันที่บอกในฝันนี่ใช่หนูใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ้าวว่าไป
ค่ะ
สัตว์ได้ยัง
สัตว์ยังค่ะ
เสื้อผ้าเอาชุดขาว
สัตว์เสื้อผ้าชุดขาว
อ่าแล้วก็สัตว์ค่ะเอาอะไรดีคะ
ค่ะ ปล่อยสัตว์ค่ะ
ค่ะ
ชอบปล่อยก็พาไปปล่อยบ่อย
อืม
อืม ชอบปล่อยปลา ปล่อยเต่า
ค่ะ
เต่านี่แม่ขอเปลี่ยนเป็นกบได้ไหม
เต่าหายาก กบก็ได้
อ่ากบค่ะ
ค่ะ แต่ถ้าปล่อยเต่าก็จะดีหน่อย
อืม
อ่ะถ้าเผื่อเจอแม่ก็จะปล่อยเต่าด้วย
ขอให้เจอ
โอเค
อ่า เอากี่ตัวดีคะ
กบสามตัว
ค่ะ
เออ
เต่าเต่าสองตัว
สองตัวค่ะ
ปลาสิบตัว
ป้า โอเค
พอแล้ว
ค่ะ
สุธิดาพิสุทธิ์โอเคแล้วพร้อมเกิดแม่จ่ายจบอาหารมี
สังฆทานหนึ่งชุด
แล้ว
แล้ว
แล้วสิ่งที่
เสื้อผ้ามีแล้วสัตว์มีแล้ว
เรื่องงานที่แม่ติดขัด
จ้ะ
เออแม่
สังฆทานหนึ่งชุด
ได้ค่ะแม่ถามว่าที่ติดขัดนี่คือไปกั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมที่ว่าทำกับน้าสมพรที่ว่าเงินจะมาแล้วแล้วก็
ใช่ค่ะ
ทุกอย่างค่ะ
ใช่ค่ะ
ถ้าหนูไปเกิดแล้วก็สำเร็จใช่ไหม
จ้ะเงินก็จะมาจ้ะ
อ่า จ้ะ
อ๋อ
ทำเขาทุกอย่างเลยใช่ไหม
รับรับ
จ้ะ
เออ
ผิดทุกอย่าง
จ้ะ
ครบชุด
ครบชุดค่ะ
ครบจ้ะ
เออดีมาก เรียกร้องสิทธิ์
ใช่จ้ะ
จบ
จบจ้ะ
สาธุ
ไปเกิดแล้วนะจ๊ะ
โชคดี
จ้าไปเกิดจ้า
จ้ะ ยังไม่รู้เลยมาเมื่อไหร่จ๊ะ
ก่อนปีใหม่จ้ะ
มาเมื่อไหร่ ก่อนปีใหม่อ๋อเดือนนี้แหละ
จ้ะ วันที่สามสิบเหรอจ๊ะ
เดือนนี้แหละค่ะ
ใช่จ้ะ
จ้ะ ดีจ้ะ เจอกันจ้ะ ไปบวชแล้วนะจ๊ะ
จ้า
ตาจ้าหลวงตา
โชคดี
น่ารักมาก
คิวสุดท้ายค่ะพี่ทิติพัฒน์
ชื่อ
ทิติพัฒน์บุภาวันนาจะกลับแล้วเหรอคะอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวหนูต้องคือคุณขออนุญาตพอดีพี่เขาอยากจะถามว่าเขาอยู่ไกลอะค่ะหลวงพ่อเขาจะบวชที่ต่างจังหวัดได้ไหม
ว่าไปดังๆลูก ได้บวชอะไรก็ได้ตั้งใจบวชแล้วกัน ถ้าบวชไม่ครบไม่ไปแค่นี้อ่ะเออ
ไปบวชวัดเวฬุวัน
ไม่มีปัญหาที่ไหนก็ได้แต่ไปตั้งใจทำแล้วกันศีลแปดนะเอออย่าไปคุยกัน
วัดของหลวงปู่จรัญ
อย่าไปเล่น ปฏิบัติธรรมเคยปฏิบัติอยู่แล้วใช่ไหมอันนั้นแหละตามนี้
อ่า
สาธุอ่าไป
พี่บอกชื่อนามสกุลอีกทีค่ะ
อ่า
ชื่อทิติพัฒน์บุภาวนา
ปัญหาชีวิตคืออะไร
ทิติพัฒน์อะไรนะ
บุภาวนา
บุปผาวนาก็คือติดขัดการงานการเงินเหมือนกันค่ะ
สุขภาพเป็นไง
ปกติ
สุขภาพปกติค่ะ
อ่างานเงินเท่านั้น
การเงินการงาน
เงินกับงานสองอย่างมีปัญหา
ค่ะ ลูกหลุด
ลูกหลุดหนึ่งคน
หนึ่งคนแค่นั้นค่ะอื่นๆไม่มี
เอาไงดีท่านเทวดา
ถ้ามีเด็กท่านเอ๋ยอย่าละเลย ปล่อยไปเลยคงลำบากวันข้างหน้า ถ้ามีเด็กรู้แล้วนั่นแหละคราให้เขาหนาไปเกิดกันเอ๋ย
พร้อมไม่พร้อม อ่าพร้อม
หญิงหรือชายเจ้ารู้ไหมเล่า
หลุดไปหนึ่ง
ไม่ทราบค่ะ
เอาเข้าเป็นหญิงเหรอนี่ วันนี้เด็กหญิงมากันหลายที วันนี้หนอเป็นหญิงอีกนั่นแหละ
หลุดเป็นหญิง
มาแล้วค่ะ
เธอหลุด
เซมากุเตะ
เซมากุเตะ
หนูจะกินชูชิ
เหรอ
ปลาสบะ
เป็นชาวญี่ปุ่น
ซูชิ
ปลาแซลมอน
เหรอ
ค่ะ
อืมหลวงตา
เป็นชาวญี่ปุ่นเหรอ
ไม่อะค่ะ แต่ชอบ
ชอบ ชอบญี่ปุ่น อ่า
อยากไปญี่ปุ่นแต่ไม่รู้จะไปยังไง
อยากไปญี่ปุ่น
พูดได้อยู่คำเดียวว่าเซมากุเตะ
ซิมากุเตะ
เซมากุเตะ
หลวงตา
อา